สวัสดีค่ะกลับมาพบกับช่อง เทวี Channel นะคะ คลิปนี้จะเป็นหวยออมสินนะคะ ประจำวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ซึ่งทางช่องของเรานะคะจะทำเกี่ยวกับหุ้นต่างๆนะคะ เราก็จะมีรัฐบาลไทยออมสิน ก็จะมีฮานอยนะคะพิเศษ ฮานอยปกติจะเป็นในส่วนของเลขล่างนะคะ หากเพื่อนๆท่านใดสนใจก็สามารถเข้าไปรับชมรับฟังได้นะคะ มาดูคำเตือนกันก่อนนะคะ คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นไม่มีเจตนาชักชวนให้เล่นการพนัน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ มาดูผลสลากออมสินงวดก่อนนะคะ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ บนออก สี่เจ็ดสอง ล่าง หกศูนย์ นะคะ มาดูเลขเด่นกันนะคะ เด่นศูนย์และเด่นสี่ค่ะ หากเพื่อนๆชอบในแนวทางนี้นะคะ ก็เซฟเก็บไว้ดูได้นะคะ หรือว่าจะดูเป็นแนวทาง หรือจะดูเพื่อความบันเทิงก็ได้ค่ะ ตัวเลขที่ลงให้นี้นะคะ ก็จะได้มาจากการวิเคราะห์ตัวเลขนะคะ เป็นการวิเคราะห์ส่วนบุคคลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ เด่นสี่นะคะ ก็จะมี สี่เก้า สี่หก สี่หนึ่ง สี่เจ็ด สี่สอง สี่ห้า สี่แปด และ สี่สาม นะคะ เด่นศูนย์นะคะ ก็จะมี ศูนย์สี่ ศูนย์เจ็ด ศูนย์สอง ศูนย์เก้า และ ศูนย์สาม นะคะ ขอย้ำนะคะว่าเลขกลุ่มที่ลงให้ไปนี้นะคะ ก็มาจากการวิเคราะห์ส่วนบุคคลเท่านั้นนะคะ และอยากแบ่งปันให้เพื่อนๆสมาชิกนะคะ ได้รับชมรับฟังกันนะคะ ท่านเท่านั้นที่ตัดสินใจนะคะ มาดูในส่วนของเลขดับล่างนะคะ ดับล่างก็คือเลขหนึ่งนะคะ ดับล่างจะเป็นเลขที่สามารถนำไปตัดลดต้นทุนนะคะ หากมีเลขเยอะก็สามารถนำตัวนี้ไปตัดได้ค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ก็แล้วแต่ท่านจะพิจารณานะคะ เมื่อสมาชิกชอบเลขที่ลงให้นี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังกันมาตลอดนะคะ ขอบคุณที่ ขอขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้กับช่อง เทวี Channel ของเรานะคะ ช่องเล็กช่องนี้ ขอให้ทุกท่านมีโชคลาภ มีโชคดี มีเงินทองเข้ามาไม่ขาดสาย สำหรับคลิปนี้ เทวี Channel ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ